สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวแบบป่าน วันนี้นะคะจะมาแนะนำคาเฟ่สวยๆ น่านั่ง พร้อมกับมุมสวยๆ ให้ถ่ายรูปเก๋ๆ เผื่อใครกำลังจะเดินทางมาเที่ยวที่พัทยา จะได้มีที่นั่งชิลกันได้นะคะ คาเฟ่สวยๆ สิบ ที่ที่ป่านชื่นชอบและจะนำมาแนะนำกัน มีคาเฟ่อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ปาปาบีช คาเฟ่พัทยา คาเฟ่ตกแต่งสไตล์บาหลีที่ใครมาเที่ยวพัทยาแล้วไม่ไปเช็คอิน ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ภายในร้านกว้างขวางมาก ร้านบรรยากาศดีมากเลยค่ะ วิวปังสุดๆ มุมไหนถ่ายรูปก็สวยค่ะ feel เหมือนอยู่บาหลีเลยนะคะ อันนี้ถือว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ สอง ตูตูบีช คาเฟ่สีชมพูสไตล์ฮาวายที่ตกแต่งได้มุ้งมิ้งที่สุดในพัทยา มองไปทางไหนก็เป็นสีชมพูไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่ง ร่ม ชายหาด รวมไปถึงเมนูเครื่องดื่ม แถมยังติดริมทะเล เป็นอีกคาเฟ่ถ่ายรูปสวยและคนเยอะมากเลยค่ะ สาม เดอะสกายแกลเลอรี่ ร้านอาหารริมหาดสามารถมองเห็นวิวพัทยาได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าโรแมนติกมากเลยค่ะ ตัวร้านนะคะมีพื้นที่กว้างขวาง เป็นพื้นที่ open air ทั้งหมด มีหลายโซนให้เลือกนั่ง แถมเมนูหลากหลายทั้งอาหารไทย สไตล์ฟิวชั่น อาหารนานาชาติ อาหารทานเล่น รวมถึงเมนูของหวาน หากใครแวะมาแถวพัทยาอย่าลืมแวะไปชิมอาหารที่นี่นะคะ สี่ มองช้างคาเฟ่ คาเฟ่เปิดใหม่ที่พัทยาค่ะ หลังจากที่เปิดตัวไปนะคะ ก็ได้รับกระแสตอบรับจากลูกค้ามากมายค่ะ โดยคาเฟ่นะคะ เน้นไปทางธรรมชาติ มีกิจกรรมให้ลูกค้าเลือก ไม่ว่าจะเป็นนั่งช้างชมธรรมชาติ นั่งวัวเทียมเกวียน ขี่รถ เอ ที วี หรือจะถ่ายรูปป้อนอาหารสัตว์ บอกเลยว่าเมื่อเข้าไปนะคะ เหมือนสวนสัตว์มากๆเลยค่ะ ตอบโจทย์สำหรับเที่ยวแบบครอบครัวรับรองว่าเด็กๆชอบมากเลยค่ะ ห้า ดูนาคาเฟ่ ร้านนี้นะคะตกแต่งแบบว่าธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ยกร้านกาแฟพัทยานะคะ มาอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี เลยกลายเป็นร้านที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติในเมืองนั่นเอง บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ร้านนี้เหมาะที่จะจูงมือแฟนไปกินข้าวกลางนากันนะคะ หก See You Again Cafe House คาเฟ่ ทู ดี เจ้าแรกของไทยนะคะ ตัวร้านสีขาวสไตล์มินิมอล ตั้งแบบว่า stand alone อยู่บนเกาะร้าน คาเฟ่นี้นะคะ จะพาคุณโลดแล่นราวกับหลุดเข้าไปในโลกของการ์ตูนสองมิติ สุดแฟนตาซีกับลวดลายสีดำบนพื้นสีขาวทั่วทั้งร้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนนะคะ ก็เป็นมุมอาร์ตมากๆ เท่สุดๆเลยค่ะ เจ็ด Coffee Wall สามสามหนึ่ง Station ถ้าคุณอยากเติมเต็มความฝันในวัยเด็กให้เป็นจริง อยากลองนั่งเครื่องบินจริงๆสักครั้งแต่ยังไม่มีโอกาส แค่มาที่ Coffee Wall สามสามหนึ่ง Station ยกคาเฟ่มาไว้บน Airbus คาเฟ่เครื่องบินแห่งแรกในชลบุรีนะคะ คุณจะได้สัมผัสกับความรู้สึกนั้นโดยที่ไม่ต้องจองตั๋วให้ยุ่งยากเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะเขาเอาเครื่องบิน Airbus ลำใหญ่มาทำเป็นคาเฟ่ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน เพราะด้านในติดแอร์เพียบเลยค่ะ แปด สมทวิน คาเฟ่พัทยา เป็นร้านกาแฟที่สามารถตอบโจทย์ให้ใครหลายๆคนที่ชอบถ่ายรูปเป็นอย่างมาก ทางร้านได้เนรมิตจัดแต่งร้านบรรยากาศในร้านเนี่ยสวยมากเลยค่ะ เรียกได้ว่ามีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลย ธรรมชาติสุดๆนะคะ แต่ละมุมสวยๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะถ่ายรูปแบบไหนก็ออกมาสวยทุกมุมเลยค่ะ เก้า ซูชิโร่การ์เด้นพัทยา เป็นร้านที่ตกแต่งได้น่ารักมากเลยนะคะ สไตล์ญี่ปุ่น มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะมาก ร้านนี้ซูชิอร่อยมากค่ะ ใครที่ชอบทานซูชิบอกได้เลยว่าร้านเนี้ยเด็ดจริงๆ ใครยังไม่เคยไปร้านนี้นะคะ อยากให้ลองไปสักครั้งค่ะ ร้านน่ารักมากเลยค่ะ สิบ แฟลตซัมมารินคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บนเกาะล้าน ร้านอาหารบรรยากาศตอนกลางคืนดีมากๆเลยค่ะ ลมเย็น ชิลๆ นั่งกินเบอร์รี่ จิบกาแฟ ชิลสุดๆเลยค่ะ เบอร์รี่รสชาติอร่อยมากนะคะที่นี่ ใครชอบคาเฟ่สไตล์นี้ต้องลองไปดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคาเฟ่สิบที่ชิลๆ ใครชอบถ่ายรูปไม่ควรพลาดเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องเที่ยวแบบป่าน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ